ก็ขอ
ไม่
ก็ขอกล่าวสวัสดีผู้ชมท่านด้วยนะอยู่ผมโคโนเดียวดาก้าผู้นี้นี่เองซึ่งวันนี้ครับเราจะมาสุ่มผล ได้เราจะมาสุ่มผล ซึ่งผมมีเพื่อนมาบอกสูตรด้วย เอง สูตรอะไรไหนวะสูตรมีสูตรอะไรในไหนบอกมาดิสูตรอะไรบอกมาสูตรอะไร เดี๋ยว อะไรนะเอาใหม่ดิ ผู้สร้างเกมเหรอมีผลผู้สร้างเกมด้วยเหรอ มันอยู่ไหนอ่ะ ผลผู้สร้างเกมมันอยู่ไหน โอเค I feel belong for ถ้าเราได้ผลแล้วเราจะไม่กินนะ เพราะเราจะไม่ทำคอนเทนต์สุ่มแมงกินเองนะ เพราะเราชอบผลสั่นปุ้ม คือฟาร์มง่ายจ้า วิมันตายได้เห็นไหม เดี๋ยวดูทุกคนอยากเห็นวันพันแมนปะ ฮะฉันจะเป็นวันพันแมนให้ได้เลย แต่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 วันพัน เดี๋ยวไปสุ่มผลก่อน เดี๋ยวเวลามันจะเกินสามนาทีเพราะที่สองมันจุได้แค่สามนาที
น้องอยู่ไหน
นอนอะไรพี่ พี่เบอร์พี่เบอร์ say I love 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 อาสวัสดี โอเคอิงเดี๋ยวนายบอกสูตรสมผลใหม่นะ คืออะไรอะตัวอี โอ้โอโอเค เอ๊ะ มาสูตรแรกคืออะไร
กล้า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 อยู่ก่อน
ก็สูตรผลสูตรแรกคืออะไรเหรอ เดินบนรอบ หนึ่งรอบใช่ไหมหนึ่งรอบไปสองรอบหนึ่งรอบไปสองรอบ
มาหาเรา
บ้าหรือเปล่าคลิปเรามันสั้นนะเฮ้ย ห้าแฟน
ฆ่าแฟนเหรอ
บ้าหรือเปล่าคลิปเรามันสั้นนะเฮ้ย
ให้ฆ่าแฟนนี่นะ ไปทำลง
และโอ๊ตครบหนึ่งรอบแล้วก็ต่อไปก็กระโดดเตะกระโดดถีบหัวผู้สร้างเกม ตุ้มกระโดดเตะไปแล้วเขาเรียกกระโดดต่อยดีกว่าดีกระโดดเตะโอเคเดี๋ยวเราจะไปฆ่ามอนเกาะงูดีกว่า มันจะได้สั้นๆ ฆ่ามอนเกาะงู วิ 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 ฆ่ามอนเกาะงูโดยการใช้ one for all แต่แน่แน่แน่ วันพัน โอเคฆ่ามอนแล้วหนึ่งตัวต่อไปแล้วก็ไปสุ่มผล ดูแล้วเราก็ต้องไปกระโดดถีบหัวนุ๊บแล้วก็ต้องไปยืนเหยียบสุ่มบนหัวตัวนุ๊บใช่ไหม ไปไปเหยียบหัวนุ๊บสุ่ม ดูดิถ้าได้ผลถ้าได้ผลดีมันถ้าเกิดได้ผลดีขึ้นมานี่คือสูตรนี้ใช้ได้บอกต่อคนอย่างแน่นอนสามร้อยล้านเปอร์เซ็นต์ โอเค โอเคโอเค Call me what you think Call me where you want Call me where you need อ่านี้กระโดดแล้วอ่ะคลิกเลยวิ่ผลยาง ไม่ไม่ใช่ผลแรกหรอกเราต้องรอผลที่สองวิ่ผลยาง วิ่ผลผลผลไอ้นี่ ปุ้มทิ้ง นะเพื่อนเดี๋ยวผมสมบัติเฮ้ยมังกรเล็กทุกคนเฮ้ยสูตรเองได้ผล ผมไม่กี่ทีได้ออกมังกรเล็กอะครับนอนๆเฮ้ยสูตรเองคือดีเพราะผมเพราะผม ปกติกว่าผมจะ กว่าผมจะออกมังกรเล็กจะได้มังกรเล็กมานี่คือปกติยากมากเฮ้ยสูตรอิงแบบสุ่มไม่กี่ทีได้เลยนะใครเจ้าฮะเอาคนนี้อ่ะเอาไป ทำตัวประโยชน์หน่อยละกัน นี่อันนี้ได้ปะ อ่ะเดี๋ยวเรามาลองสุ่มผลแก้เคล็ดบ้างดูที่ว่าดวงยังเหลืออยู่เปล่าดวงอิงเฮ้ยผลสายฟ้าไปเพื่อนเอาไปนะนุแก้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 เผ็ดหน่อย เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนแนวผลกาวไหมผลกาวไหม เฮ้ยอิงสูตรได้ได้ผลกาวด้วยอ่ะ
อืม
ผลกาวหัวสุดอ่ะเพื่อนแนวไหม ผลกาวเพื่อนผลกาว อ่ะไปเพื่อนเราให้ผลกาว เอาไหมเพื่อนผลกาวเลยนะเพื่อน เฮ้ยอีสูตรนายใช้ได้อะได้ผลกาว เองเอาไหม ไอ้เพื่อน อีสูตรนายได้ผล สูตรนายได้ผลกาวด้วยอะผลกาว เดี๋ยวเราสุ่มอีกทีดิ เฮ้ยเฮ้ยมันจะมาเยอะขนาดนี้ไม่ได้นะเฮ้ยสโมควูดโอ้โห เฮ้ยเฮ้ย ผลยางเยี่ยม ดูเรียบหมดเลยบ้าง เฮ้ย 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 ผลดี ดีมาก เฮ้ยผลดีจ้าผลเนี้ย นายนายว่าผลอะไรดีที่สุดในเกมนี้ล่ะ นี่นี่นี่ได้ผลได้ผลนี้มาเฉย ของมังกือได้เลยเพื่อนเดี๋ยวสุ่มให้ ได้เลยเดี๋ยวสุ่มให้แต่ไปติดตาม YouTube เราก่อน เราก่อน ของเรา ชื่อช่องว่า เดี๋ยวทุกคนผมจะรู้จักนะ K L A N W G เอาผลนี้ไปก่อนเพื่อนผลกาวอ่ะ เอาผลนี้ไปก่อน นี่ไม่เอาผลกาวสโมกวุดเดี๋ยวเราสุ่มผลให้คนก่อนแป๊บนึงนะ ผลไฟแม่ผลไฟไม่เอา ผลทรายผลทรายเฮ้ยผลทรายออกว่ะ มามามาผลทรายออกผลทรายออก ชี้ โหดจัด ผลผลพาทิ้งไปเลยผลพาไรประโยชน์ ผลตกวันนี้ผลตก อ่ะดูสิเราเอาไปลง YouTube เข้าใจไหม วี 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 เคเพื่อนเคเดี๋ยวได้เดี๋ยวให้ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าเพื่อน อินเมมโมรี่ รับเบอร์ แล้วยาว เอาเลย ดึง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  ดึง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  ดึง ดึง ได้ได้ได้ ตอนนี้ตังเราเหลือหนึ่งหนึ่งร้อยห้าสิบล้านกว่า เฮ้ย